ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. WutX2 กับเกม ARK Ultimate Mobile นะ วันนี้ผมบอกเลยว่าได้มันแน่นอนนะทุกคน เพราะผมแบบสะสมกองกำลังไว้โคตรเทพนะ ผมไม่ได้ลงคลิปไปนะ ก็คือแบบ ไปแบบไอ้จมปักอยู่กับการไล่ล่าตามหาทีเร็กเทพๆนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ นี่อยู่ในลูกแก้ว 4 ตัว เป็น ทีเร็กเทคหมดเลยนะทุกคน นี่ตัวเทค 4 ตัว 5 ตัวนะเลือดเป็นหมื่นทั้งนั้นนะ เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นแสนนะทุกคน แต่ก็อันนี้เป็นตัวธรรมดา น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวเทคในการแก้แค้นในรอบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีอีก 2 ตัวนะที่ผมแบบทำการฟักไข่ไว้นะนี่ ที่ขี่ยังไม่เอามาใส่เลย 2 ตัวนะ เลือดต้องขึ้นไปนิดหน่อย damage แต่ละตัวประมาณ 4,000 ขึ้นทั้งนั้นนะที่เราพาไปรอบนี้นะ บอกเลยว่าโคตรเทพ เทพมาก แต่ไม่รู้จะแก้แค้นได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมเอา artifact ออกมาแล้วนะ โอเค แล้วก็เอายุงไปนี่แล้วก็พาทีเร็กตัวนี้ไป แล้วก็เราต้องเอายูเทเลนัสไปด้วยนะตัวหนึ่ง อย่าลืมเลย เราต้องมียูเทเลนัสเพื่อ buff damage ให้กับทีเร็กเรา รอบนี้แหละผมจะต้องแก้แค้นเจ้าบอสแมงมุมระดับ 3 ให้ได้นะทุกคน จะได้ไปต่อในบอสอื่นนะ แต่บอสแมงมุมนี่บอกเลยว่าโคตรเทพนะ ระดับ 3 นะ ใครแบบมีไดโนเสาร์ที่ไม่เทพจริงอย่าหาทะลึ่งไปตีมันนะ มันเทพมากๆ บอกเลยว่ามันพ่นใยมาที่แบบกระจายตัวโคตรแรง และทำให้สัตว์เราแบบเดินไม่ออกนะช้าเลย เทพมาก รอบนี้แหละผมต้องแก้แค้นให้ได้เลย ไม่งั้นผมนอนไม่หลับผมนี่แบบหมกมุ่นมากกับ ไอ้เจ้าบอสแมงมุมตัวนี้นะ ผมแค้นมากโอเคไปลงไป T-Rex ตัวแรกของเรา เดี๋ยวขอจัดเรียงให้มันแบบ ดูดีก่อนแป๊บนึง โดนแน่ แก๊ง T-Rex เทคด้วยนะไม่ได้แบบ T-Rex ธรรมดากากๆนะบอกเลย รอบนี้แหละ ผมจะมาทวงบัลลังก์ของผมคืน หลังจากที่ผมแบบ มั่นใจมากๆนะทุกคน กลับโดนตบเฉยไอ้บ้าเอ้ย รอบนี้แหละผมต้องแก้แค้นให้ได้เลย เราคือ number one อยู่แล้วนะทุกคน โอเคออกมานี่ ยืนชิดๆกันหน่อยเดี๋ยวผมรวบรวมแบบเน้นสุดไม่เน้นทรงเลยนะเดี๋ยวผมกลับไปเอาตัวปกติที่บ้านมาด้วย อุตส่าห์ปั้นมาอุตส่าห์ไปหาจับมาทั้งวันทั้งคืน จับแบบจริงจังอ่ะพอเราเจอ600เลยใช่ไหมตัวหนึ่งปุ๊บผมรีเลย รีสัตว์อ่ะแล้วก็หาต่อหาต่อจนเนี่ย มาครบเนี่ยโอ้โหทุกคนรู้ไหมกว่าจะมาถึงตอนนี้ ผมต้องเสียเวลาไปเยอะแค่ไหน ไม่ต้องทำอะไรเลยผมหาแต่ทีเวกนะ นี่ เพื่อการแก้แค้นของเรานั่นเอง ไปมา ตัวสุดท้ายตัวนี้ ที่เราเอาลูกแก้วมานะ นี่กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5ตัวนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวผมให้ดู status ของแต่ละตัวนะ ว่ามันจะดิบเถื่อนแค่ไหนอันนี้ตัวแรก นี่เลือดถึงแสนนะ damage 4,500นะตัวสีขาวนี่ตัวสีน้ำเงินไหม อันนี้ 120,000 4,500บอกเลยว่าแต่ละตัวนี้ คัดสรรมาอย่างดีอันนี้100,000 4,500นะ โคตรเทพ อันนี้150,000นะเลือด damage 5,000เทพสุดเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเอา ที่บ้านมาอีก 2-3 ตัวนะทุกคน มาทุกคนตอนนี้พามาครบแล้วนะยูเทเลนัสแล้วก็เป็นทีเวกธรรมดาอีก4ตัวนะไม่รู้จะจุหรือเปล่านะ ได้แค่ไหนผมก็เอาแค่นั้นแหละเอาแบบแน่นเปี้ยไปเลย ดูดิว่าแบบ จะรอดไปกี่ตัวแต่ผมว่าตัวธรรมดานี่โอกาสรอดนี่โคตรน้อยมากทุกคน นี่แบบเลี้ยงกันไป แบบจุกๆไปเลย ที่จริงมันก็เลี้ยงได้อีกนะถ้าเราแบบยัดดีๆอ่ะ นี่ใส่เข้าไปแม่งแค้นจัดบอกเลย เจอผมแน่ไอ้บอสแมงมุม ระดับ3นะ ขนาดลูกกระจอกมันเลือดเอ้ยเลเวลแบบเป็นหมื่นอะเป็นพันอะ เทพจัดเลย เอ้ยมาได้อีก2ตัวหรือเปล่า แต่ต้องเผื่อที่ให้กับยูไทเวนนัทเราด้วยนะทุกคน โอ้โห แน่นเปี้ยเลย แน่นจัดรอบนี้เอาสุดบอกแล้ว ผมเอาสุด ผมแค้นมาก นี่ครบแก๊งเรา แล้วก็ ยูไทเวนนัทนะเข้าช่องนี้ได้เลยโอเคขั้นตอนต่อไปใส่ artifact เข้าไป มหากาพย์ บอสระดับ3เจอกันหน่อย กับแก๊งผมนี่ ทีเวก โคตรทีเวก กับยูไทเวนนัทตัวหนึ่ง buff ก่อนละกัน มาดิ พร้อมชนพร้อมบวกตลอดอะ ดูดิว่าไหวหรือเปล่า ว่าเราจะ หนังม้วนเดิมตายหมดตี้หรือเราจะ แก้แค้นได้เดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วทุกคน ผมลงจากยูไทยแล้วนะแล้วโอเคขึ้น buff เร็วโอเค buff แล้วทุกคนเจ๋ว แป๊บนึง เอ้ยออกไปได้ ไปฆ่ามัน ฆ่ามาเร็วไปแล้วลูกทุกคนทีมเราไปแล้วนะ ผมจะดูดิขนาดเทพทั้งนั้นนะทีเล็กเรา เอาดิผมจะไม่กัดนะแมลงแต่ผมกัดลูกสมุนมันให้ก็แล้วกันเดี๋ยวลูกกระจอกจะผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ให้ อุ้ยอุ้ยเริ่มมีตัวตายแล้วทีมเรา อุ้ยตายเป็นแถวแล้วทีมเราทุกคน ไหวหรือเปล่าวะ ฆ่ามันเร็วฆ่ามัน ฆ่าบอสดิ เอ้ยมวยคำรามอยู่ โอ้โหดูดิมันเดินช้านะ โอ้ยตัวธรรมดานี่แห้งไปหมดแล้วนะ เหลือแค่ตัวเทค บับต่อทุกคนฆ่ามันเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมก็อย่าตายนะถ้าผมตายนี่คือ ทีมเราล่วงเลยนะ บับไปเรื่อยๆโอ้ยตายเพิ่มเติม น่าจะหนังม้วนเดิม สวยแล้วไงกู ทีมกูตายหมดแล้วโอ้ย ไม่ไหวว่ะ เชี่ย ทำไงว่าต้องเอาทีเวกเทคมาทั้งหมดเลยว่ะ โอ้โห เชี่ยเชี่ย มันไล่ล่าผมแล้วจังหวะนี้ เลือดมันเหลือประมาณ 20% นะแล้วผม โอ้โหสู้ได้ยังไงวะเนี่ย มันมาแล้วมันทุกคนโอ้ยวิ่งก่อน มันมีที่แบบแอบหรือเปล่าวะอุ้ยอุ้ยเนืดเนืด สวยแล้วไงกูเนี่ย skill เนี่ยแรงที่ทำให้สัตว์เราตายเยอะนะ เนี่ย skill นี้ก็แรง ตาย วิ่งก่อน แอบตรงไหนได้บ้างวะ โอ้โหเรียบร้อยเลย เทพมากทุกคนสรุปเรายังแก้แค้นไม่ได้นะ มันก็ยังซ้ำรอยเดิมแผลเดิมให้กับเรานะโอ้โห บอกเลยว่าเทพมากๆบอสระดับ3ไม่เทพจริงอย่าหาเล่น โอ้โห หรือเราต้องเอาพวกสเตโกไปด้วยนะเพื่อทำให้มันแบบสะท้อน damage อะไรประมาณนี้นะจะทำให้มัน ตายเร็วขึ้นนะสรุป แก๊งเราก็ยังไม่สามารถ สยบ เจ้าบอสระดับ3ได้เลยนะ น่าเสียดายมากเดี๋ยวผมขอไปกู้ศพแล้วก็ หาจับสัตว์เพิ่มเติมดีกว่า เราต้องหาตัวที่มันแข็งแกร่งกว่าทีเร็กไปให้ได้ ถ้าแก๊งอันโลผมว่ามันไม่น่าไหวเพราะเลือดมันน้อย ผมว่ารอบหน้าเดี๋ยวผมจัดสเตโกไอตัวแบบตัวเล็กอะที่มันสะท้อน damage เยอะๆพาไปสัก2ตัวผมว่าน่าจะโอเคนะ เลือดมันเยอะแล้วก็สามารถแทงอะไรได้เยอะ น่าจะโอเคกว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปกู้ศพแล้วก็ไปหาจับตัวเทพๆกันดีกว่าวันนี้เราก็ ยังไม่สำเร็จนะครับผมยังล้มเหลว แต่วันหน้ามันต้องมีสักวันแหละที่ผมจะต้อง ล้างแค้นให้ได้นะตอนนี้ก็เป็น รอบที่2แล้วที่ผม ไม่สามารถสยบเจ้า บอสระดับ3ตัวนี้ได้นะ บอกเลยนะครับว่า ผมไม่ยอมนะ นี่ก็แบบไม่ได้ลงคลิปไป วันถึง2วันนี่ไปสมหัวแบบไล่ล่า ตัวเทพมาสยบมันเหมือนเดิม บอกเลยว่าผมไม่ยอมง่ายๆนะต้องเอาชนะมันให้ได้ ผมแบบไม่มีกระจิตกระใจไปแบบจับสัตว์ตัวอื่นเลยไล่ล่าแต่ทีเร็ก เพื่อ ต้องสยบบอสระดับ3ให้ได้นะทุกคน แค้นมากๆและผมก็ไม่อยากไปทำคลิปต่อไปเลยนะอยากฆ่ามันให้ได้นะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไม่ต้องอะไรมากแค่1กดใจเอ้ย1กดไลค์ก็พอนี่ มารอบนี้แหละ ผมว่าเอาอยู่นี่เป็นรอบนี้เป็น ตัวเทคหมดเลยนะทุกคน ผมว่ารอบนี้แหละ ดูเลือดแต่ละตัวดิ 160,000 แสนกว่าทั้งนั้นนะรอบนี้ ดูดิว่าผมจะอยู่หรือเปล่า หรือจะ fail เหมือนเดิมนี่อีก2ตัวนะ บอกเลยว่ารอบนี้แหละ แกไม่รอดแน่ เอ้ย ส่วนยูเทเลนัสก็ตัวเดิมที่อยู่ที่บ้านนะ เหลือตัวหนึ่งจากมี2ตัว รอบนี้แหละ ผมว่าต้อง mission complete mission complete นะ ไม่ใช่ mission fail อีก รอบนี้เราจะ fail ไม่ได้แล้วนะทุกคน ศักดิ์ศรีมันค้ำคอว่ะ หมดบ้านแล้วนะเนี่ย T-Rex Tek ผม เอามาเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ไหวอีกก็ไม่รู้แล้ว แล้วผมก็ไปเอาตัวนี้มาแล้ว นี่เป็นไอตัวเล็กๆอ่ะ นี่มันขี่ไม่ได้นะ นี่ มันเป็นแบบตัวสะท้อน damage นะ เลือดก็เป็นแสนเหมือนกันนะทุกคน อัพเลือดอย่างเดียว เอามาสะท้อน damage นี่2ตัว ตัว600ตัวหนึ่งที่จับมา แล้วก็ตัว580ตัวหนึ่ง นี่ T-Rex Tek กี่ตัววะ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับผม T-Rex Tek damage อยู่ที่ประมาณ 4,000 ทุกตัวเลย เลือดก็ถ้า damage ถึง 4,000 ก็เน้นเลือดอย่างเดียวนะ 190,000 ก็มีเลือดดูดิ อันนี้ 4,000 เลือด 170,000 นี่ดู status อันนี้ 4,500 อันนี้เป็นตัวลูกของมันนะ นี่ว่าแล้ว damage ก็จะเยอะหน่อย ตัวนี้ก็เยอะ นี่ บอกเลย รอบนี้แหละ mission complete แน่นอน แต่ผมจะลงจากหลัง T-Rex ได้ไง โอเค ก็เคยลงนะ เดี๋ยวจะตายก่อนที่เราจะไปเจอกับบอสนะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กดเสาไม่ได้ <laughs> มาใส่ artifact เข้าไป เจอกันหน่อย รอบนี้แหละ ผมจะสยบบันให้ได้เลยทุกคน มา รอบนี้แหละ ผมจะเอาจริง แบบจริงจังแล้ว ผมจะไม่ปาชัยแบบรอบ2รอบที่แล้วนะ รอบนี้ผมเน้นสุด ถ้ารอบนี้ไม่ชนะก็ไม่รู้จะชนะรอบไหนแล้วนะทุกคน มาอีก3วิ สุดท้าย มาแล้วทุกคน ขึ้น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  โอเค buff damage ลุย ลุยดิวะฆ่ามัน อุ้ยรอบนี้ผมว่าน่าจะไหวดูดิ มันโดนสะท้อน damage จากไอ้นั่นด้วยไงแต่ผม จัดการลูกกระจอกไม่ให้ ผมลอยตูด 50% แล้วทุกคนมีหวังรอบนี้แหละทรงดีทรงดี โอ้ยทรงสวยอยู่ โอ้ยอึดว่ะอึดว่ะทีมเราสู้เขาเพื่อน สู้มัน แป๊บนึงแป๊บนึงถ้าผมตายนี่คือจบเลยนะเรื่องจบเลยผมต้องถอยฮิวฮือ buff damage โอ้ยชนะเว้ย ชนะเลยเว้ย ปักพวกเรายังอยู่ดี ครบเลยหรือเปล่า น่าจะอยู่กันครบเลยนะทุกคนโอ้โห เซตนี้บอกเลยว่าโคตรเทพเป็นไงไอ้บอส ฮะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าแต่ผมจะตายแล้วทุกคน <laughs> เชี่ยโอ้ยตายไปด้วยมีตายมีตายทีเล็กเรา มีตายนะ นี่โอ้โหมีตายประมาณ2ตัว เฮ้ย สุดว่า เลือดแต่ละตัวก็เหลือหลักพันนะ 5,000 บ้าง 6,000 บ้าง อุ้ยตัวแบบเป็นหมื่นก็มีเหลือเลือดอ่ะ นี่แหละเทพแก๊งเรา สรุป สยบได้สักที แม่งนึกว่าจะเทพสักแค่ไหนฮะ สรุป mission complete ว่าเฮ้ย โอ้โหแต่กว่าจะชนะก็ ล่อแร่นะทุกคนแป๊บหนึ่ง โคตรร้อนเลย ถอดชุดก่อนถอดชุดก่อน ร้อนมาก โอ้โห สรุปเราชนะได้แล้วนะเหลือกี่ตัวไม่รู้จาก9ตัวเดี๋ยวนับก่อน นับสมาชิกเราก่อน1 2 3 4 5 6 7เหลือ7ตัวทุกคนตายไป2ถูกต้อง เอ้ย ปักพวกเราเอาอยู่ว่ะทุกคนโอ้โห เยี่ยมมากพวกเอง นี่แหละคือ ทหารผ่านศึกของเรานี่รุ่นนี้ เทพมากต้องใส่ชื่อให้มัน ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีเนมว่ะต้องมี last name พวกนี้ มันเทพใส่ชื่อยังไงวะ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาก่อน <laughs> ลืมว่ะ พวกนี้มันเทพต้องแบบจารึกแล้วว่ะพวกนี้ โอ้โห ผ่านเลยพวกนี้ อยู่ไหนวะเดี๋ยวผมค่อยไปตั้งชื่อให้กับมันแล้วกันนะทุกคน นี่พวกทหารผ่านศึกของเรา เอ้ยตัวนี้ไอ้2ตัวนี้ ยังอยู่เหมือนกันว่าแต่เกือบตายนะเดี๋ยว3,000 กับ 4,000 โอ้โห นี่แหละ key หลักของผมน่าจะชนะด้วย2ตัวนี้นะ เพราะมันสะท้อน damage โคตรแรงนะ ยิ่งแบบ <coughs> บอส damage แรงนะ มันก็ยิ่งสะท้อนแรง มากยิ่งขึ้นนะ นี่พวกเอง ถึงจะขี่ไม่ได้แต่แบบ เทพเลย ทำให้แบบ รอบนี้เราชนะมาได้นะทุกคน element เราก็เพิ่มพูนขึ้นมาเยอะมากนี่ ได้มา 148 เลยนะสำหรับ element นะ ได้โคตรเยอะ ตอนนี้เราก็ craft ได้แล้ว เหลือแค่ไข่มุกดำนะ ซึ่ง หายากไหม บอกเลยว่า ยาก <laughs> ยากทุกคน หายากทุกคน ไข่มุกดำ แต่เรามีวิธีก็คือต้องไปลงในทะเลไปหาอัลฟาโมซาซอนะ คลิปหน้าอาจจะได้เห็นผมไป ลงทะเลกันแน่นอนนะทุกคน เพื่อไปหา โมซาซอฆ่ากันนะ ไปตามล่าหาไข่มุกดำกัน แต่เราจะใช้ตัวอะไร เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจกันก่อนว่า มีตัวอะไรที่สามารถพาเราลงไปใต้ มหาสมุทรได้บ้างนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเรียน engram ของชุดดำน้ำก่อน แล้วก็ต้องระวังเจ้าแมงกะพรุนให้ดีนะ มันจะช็อตเรา ตกจากหลังแล้วก็ซวยเลย นี่ ผมจะครับ 2 อันก็เพียงพอนะ อันนี้น่าจะ ไม่ได้ใช้นะ เพราะผมแบบ น่าจะอยู่บนหลังสัตว์มากกว่า โอเคครับผมก็สรุปเราได้แก้แค้นสำเร็จนะ ถึงจะแบบโดนย้ำแค้นไป1รอบนะ แต่ก็ สามารถ ทำภารกิจสำเร็จได้ลุล่วงนะครับผม ชุดนี้เทพมากๆนะสำหรับ c v e c Tech ของเรานะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย